ส้มตำ ทุกวันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธว่าส้มตำเป็นเมนูยอดฮิตติดใจกันแทบทุกคน มีร้านขายอยู่ทั่วทุกตรอกซอกซอย อยากทราบไหมว่าส้มตำเกิดมีขึ้นได้อย่างไร ก่อนอื่นเรามารู้จักกันว่า ส้มตำมีส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมหลักๆที่ขาดไม่ได้คือ เส้นมะละกอสับ ปลาร้า ปูดอง พริกสด มะนาว กระเทียม น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปิ๊บ ถั่วลิสงคั่ว นอกนั้นก็ใส่ได้ตามที่ชื่นชอบ ส่วนผักที่นิยมกินด้วยกับส้มตำคือ กระถิน ถั่วฝักยาว กะหล่ำปลี ส่วนเครื่องเคียงอื่น ที่ใครชอบก็นำมากินได้ด้วยทำให้เกิดมีความอร่อยมากขึ้น เช่นแคบหมู หมูยอ เส้นขนมจีน หรืออื่นๆก็ได้ ที่จำเป็นและขาดไม่ได้ และทำให้การกินส้มตำอร่อยเข้าไปด้วย นั่นก็คือข้าวเหนียว นึ่งร้อนๆ ยิ่งถ้าได้ไก่ปิ้งเสริมด้วยแล้วก็ถือว่ามื้อนั้นสุดยอดมาก แต่เมนูนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีมะละกอ มะละกอไม่ใช่พืชถิ่นบ้านเรา พวกโปรตุเกสนำมาจากต่างประเทศและนำมาปลูกที่เมืองมะละกา และนำเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาช่วงตอนปลาย นิยมปลูกมากอย่างแพร่หลายแถบภาคกลางของประเทศไทย ก็ขอขอบคุณผู้ที่นำพืชพันธุ์ อันมีรสชาติแสนอร่อยมาให้เราได้กินกัน ถ้าไม่มีพวกเขา ก็ไม่มีมะละกอ และก็คงไม่มีเมนูส้มตำอย่างทุกวันนี้ เมนูส้มตำนั้นสันนิษฐานว่า เกิดที่กรุงเทพนี่เอง โดยคนอีสานที่มาทำงานในกรุงเทพ ซึ่งดั้งเดิมเขามีเมนูตำของเขาอยู่แล้ว โดยตำอย่างอื่นเช่นตำถั่วตำแตงหรือผลไม้ผักได้ทุกชนิด แต่เมื่อมาอยู่กรุงเทพเห็นว่ามะละกอ เป็นของที่หาง่าย มีเยอะและราคาไม่แพง จึงดัดแปลงนำมาตำตามสูตรดั้งเดิมต้นฉบับของเขา และด้วยรสชาติอันกลมกล่อมถึงใจอันเป็นเอกลักษณ์ของอาหารอีสาน จึงเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนทั่วไป ส้มตำได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีแล้ว ทุกวัยและแทบทุกคนต้องยกนิ้วให้ ปัจจุบันส้มตำกลายเป็นเมนูประจำชาติของไทยไปแล้ว ยิ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาบ้านเรา พวกเขารู้จัก และมีความประสงค์ที่จะต้องลิ้มลองเมนูอันเลื่องชื่อนี้ให้ได้สักครั้งหนึ่ง ก่อนที่พวกเขาจะกลับไป และที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็คือที่มาของเมนูส้มตำ ท้ายที่สุดนี้ ขอกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้เล่าด้วยครับ